สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ บรรยากาศค่ะ สายๆนะคะของวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งในพื้นที่ของอำเภอเกาะสมุยและเรียกได้ว่าในหลายๆพื้นที่นะคะของภาคใต้ค่ะ ได้รับฝนเนาะ มีฝนตกหนักกันตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำเลยของเมื่อวาน แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้นะคะ โดยบางพื้นที่ค่ะ ถ้าเราติดตามข่าวสารค่ะคุณผู้ฟังในพื้นที่ของ ออนไลน์นะคะ สื่อออนไลน์เนี่ย ก็ส่งกำลังใจให้กับพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังด้วยละกันนะคะ ส่วนในพื้นที่ของเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าค่ะ ก็ฝนตกให้ชุ่มฉ่ำอากาศเย็นกันตามปกติ และด้วยสภาพอากาศแบบนี้ค่ะ เชื่อได้ว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ออกไปเข้าสวนใช่ไหมคะ โดยที่โดยเฉพาะค่ะ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่เกษียณราชการแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณผู้ฟังในพื้นที่เนาะ เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าที่รับฟังรายการของเราอยู่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นคุณผู้ฟังที่สูงวัยนะคะ หรือคุณผู้ฟังที่ เกษียณแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะทุกท่านก็จะ ได้เข้าสวนเนาะ หรือว่าทำเกษตรกรรมต่างๆนะคะ พร้อมกับเปิดวิทยุฟังกันไปด้วย และวันนี้ค่ะ ดิฉันค่ะ วรกมลนาคเพชรภูนะคะ ก็รับหน้าที่ดำเนินรายการ แล้วก็มีข่าวดีค่ะ หรือเรียกได้ว่ามีเทคนิคดีๆ มาฝากคุณผู้ฟังละกัน สำหรับนะคะ ใครที่ใกล้จะเกษียณอายุราชการแล้ว หรือใครที่เกษียณอายุราชการไปแล้วก็ได้นะคะ ก็มีค่ะ ก็เข้าใจว่าเนาะ พอทุกท่านค่ะ เกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน อ่า ก็ได้พักผ่อนแล้วนะคะ รวมไปถึงค่ะ เรื่องของเงินด้วยเนาะ เพราะทุกคนเนี่ยอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็ต้องมีการวางแผนทางการเงิน วันนี้ค่ะ จะนำเทคนิคนะคะ ในเรื่องของการวางแผนค่ะ การเงินนะคะ ก่อนเกษียณนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน โดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ รวมถึงหน่วยงานธนาคารของรัฐนะคะ แล้วก็ธนาคารต่างๆเนี่ย ก็เชื่อได้ว่าทุกท่านเนี่ยก็จะทราบข้อมูลมาบ้างแล้ว ว่าเขาก็มีข้อมูลนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อม วางแผนทางการเงินสำหรับนะคะ ผู้ที่เกษียณอายุราชการ หรือก่อนเกษียณ หรือผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีเงินใช้นะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะ ทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกาย ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการเงินด้วยค่ะ การใช้ชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังหลังเกษียณเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราต้องมีการวางแผนทางการเงินเข้ามาเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขนะคะจำเป็นต้องมีเงินที่เพียงพออ่าสำหรับค่าใช้จ่ายเนาะเพราะเราทราบว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มีทุกวันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะบางทีหลังเกษียณรายได้เราลดลงนะคะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงการจัดการทางการเงินที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพียงพอแล้วก็สร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองนะคะโดยไม่เป็นภาระของลูกหลานค่ะแต่บางท่านเนี่ยคุณผู้ฟังยุคปัจจุบันเนี่ยก็น่าเสียดายหน่อยที่หลายคนก็ยังเข้าใจผิดว่าการเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องของคนอายุมากเนาะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุหรือคนที่ใกล้ๆจะอายุหกสิบอ่ะก็ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าค่ะแต่จริงๆแล้วค่ะการเกษียณนะคะความสุขเนี่ยจะต้องอาศัยค่ะการวางแผนล่วงหน้า ในระยะยาวด้วยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเลยทีเดียวการวางแผนเมื่อใกล้เกษียณค่ะนอกจากจะ เขาบอกว่าพอใกล้เกษียณมันจะเป็นการปุบปับค่ะคุณผู้ฟังมันจะเป็นการลำบากเนาะแล้วก็ต้องกดดันตัวเองมากกว่าในการที่ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆและวันนี้ค่ะก็มีข่าวดีและกันรายการของเรานะน้องก็เตรียมข้อมูลค่ะการวางแผนทางการเงินก่อนเกษียณมาฝากทุกท่านซึ่งก็เชื่อได้ว่าเตรียมความพร้อมแต่เนิ่นๆเลยนะคะโดยตัวอย่างเช่นค่ะถ้าเราเนี่ยตั้งใจนะคะจะออมเงินให้ครบตั้งใจแล้วว่าเนี่ยพอเกษียณจะออมเงินให้ครบหนึ่งล้านบาท สำหรับไว้ใช้หลังเกษียณ และก็สมมุตินะคะว่าอัตราผลตอบแทนของเงินออม และเงินลงทุนเฉลี่ยเท่ากับร้อยละห้าเนาะหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะก็หมายความว่า ถ้าเราเนี่ยเริ่มออมเนาะตั้งแต่วัยทำงานก็ได้ค่ะอายุ สามสิบ สามสิบเอ็ด ปี แล้วเราก็ออมเพียงปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คิดดู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตกเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เราก็จะมีเงินครบ หนึ่งล้านบาทและเมื่ออายุ หกสิบ ปีโดยเงินออมนะคะก็จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทและที่เหลืออีกประมาณ หกแสน บาทก็จะเป็นการทำงานของดอกเบี้ยนั่นเองนะคะนี่คือวิธีการเตรียมความพร้อมเนาะเรียกได้ว่าถ้าเราเตรียมระยะยาวเราก็ไม่ต้องเก็บเงินออมก้อนใหญ่ๆเยอะๆแต่ถ้าค่ะเรามาออมเมื่ออายุ ห้าสิบเอ็ด ปีอ่ะเริ่มสตาร์ท ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ หนึ่งในแต่ละปีค่ะ ก็มีเงินออมตั้งไว้เลยหนึ่งล้านบาทเนี่ยหกสิบปีเนี่ยตั้งไว้หนึ่งล้านเท่ากันนะคะแต่ถ้าเรามาออมตอนอายุห้าสิบเอ็ดปีเราก็ต้องมีเงินสะสมปีละ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท ซึ่งคิดเป็นเดือนก็ตกเดือนละ หกพันสามร้อย บาทค่ะ แล้วก็เพื่อให้นะคะมีเงินเกษียณครบหนึ่งล้านบาทนั่นเองโดยนะคะเราก็จะได้การทำงานค่ะของดอกเบี้ยเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วค่ะนี่ก็คือตัวอย่างที่มาพูดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะยกตัวอย่างให้ฟังกันว่าถ้าเราจะวางแผนทางการเงินนะคะทางนักวิชาการอของธนาคารแห่งประเทศไทยก็แนะนำว่าควรที่จะมีการวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆในระยะยาวนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่เหนื่อยในช่วงวัยที่ใกล้เกษียณค่ะและก็มีสี่วิธีเรียกได้ว่าเป็นสี่รู้สู่เกษียณสุข พอเราเก็บออมนะคะคุณผู้ฟังเราก็ต้องทำอย่างไรก็ได้นะเพื่อให้เราเนี่ยมีความสุขในวัยเกษียณด้วยโดยการวางแผนค่ะการเกษียณอย่างมีความสุขก็เริ่มต้นค่ะจากการประเมินสถานการณ์หลังเกษียณของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการรับนะคะรู้เนี่ยในเรื่องของรายรับของแต่ละเดือนว่ามีแหล่งที่มาจากไหนมีความมั่นคงของรายรับอย่างไรเช่นข้าราชการค่ะก็จะได้รับบำนาญหรือบำเหน็จนะคะและเงินจากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ส่วนพนักงานบริษัทเอกชนค่ะก็จะได้รับเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและกองทุนประกันสังคม ส่วนเงินออมนะคะที่ได้เก็บหอมรอมริบค่ะมาตลอดชีวิตทั้งการทำงาน ก็เหมือนเป็นการนำมาบวกกับผลประโยชน์ จากการนำเงินไปลงทุนนั่นเองอ่ะรู้ที่สองค่ะคุณผู้ฟังพอเรารู้เรื่องของรายรับและรู้แหล่งที่มาทางการเงินของเราในแต่ละเดือนแล้วรู้ที่สองค่ะคือรู้รายจ่าย เราจะต้องรู้รายจ่ายแต่ละเดือนด้วยนะคะเพื่อ เทียบกับรายรับที่คาดว่าจะได้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยค่าใช้จ่ายประจำค่ะหลังเกษียณก็มักจะลดลงซึ่งก็ประเมินว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนหลังเกษียณก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของค่าใช้จ่ายต่อเดือนก่อนเกษียณนั่นเอง ซึ่งหากเราเกษียณแล้วนะคะช่วงก่อนเกษียณเนี่ยถ้ามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ สามหมื่น บาท พอหลังเกษียณค่ะค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งก็ยังไม่รวมเงินเฟ้อหรือว่าค่ารักษาพยาบาลต่างๆที่เพิ่มขึ้นตามวัยของเรานะคะรู้ที่สามค่ะนั่นก็คือเราจะต้องรู้หลักประกันความมั่นคงทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการที่เบิกได้ ความคุ้มครองของประกันสุขภาพ เพื่อเป็นหลักประกันนะคะว่าหากเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน ก็จะไม่กระทบ กับจำนวนเงินที่จำเป็นสำหรับใช้จ่ายประจำนั่นเองค่ะ และรู้สุดท้ายรู้ที่สี่ก็คือ รู้จักปัจจัย ที่อาจมีผลนะคะต่อรายรับรายจ่าย ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ ค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น เรื่องของค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน เรียกได้ว่าเป็นอัตราเงินเฟ้อค่ะ ปัจจัยภาษีนะคะ ปัจจัยเศรษฐกิจที่มีผลกระทบต่ออัตราดอกเบี้ย จำนวนปีนะคะที่คาดว่าจะมีชีวิตอยู่ค่ะ หลังที่ลูกหลานนะคะ อาจนำพาความเดือดร้อนค่ะ มาให้นั่นเอง นี่ก็คือนะคะ เป็น เรื่องราวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคค่ะในการวางแผนการเงินนะคะ ก่อนเกษียณที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนำมาฝากทุกท่านค่ะ และน้องค่ะก็เตรียมนะคะ เรียกได้ว่าเป็น บทความนะคะ หรือเป็นคลิปดีๆนะคะ ข้อความที่เราจะมีวิธีการเริ่มต้นค่ะคุณผู้ฟัง ในการวางแผนเกษียณอย่างง่ายเนาะ บางครั้งเนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะยังไม่เห็นภาพนะว่า มองว่าในเรื่องของการเงินค่ะ ทางการเงินนะคะ ที่ มันไกลตัวไปหรือเปล่าสำหรับการวางแผนการเกษียณเพื่อที่ให้การใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่วันนี้ค่ะ เริ่มต้นค่ะ วางแผนการเกษียณง่ายๆ เทคนิคง่ายๆค่ะสำหรับการวางแผนทางการเงินนะคะ ซึ่งวิธีเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นนะ เดี๋ยวไปรับฟังและรับชมกันได้ค่ะ
วันนี้เรามาคุยในเรื่องของการเกษียณกัน วันนี้ขอเป็นเกษียณอย่างง่าย ใครที่รู้สึกว่าโอ้โหต้องคำนวณเยอะแยะนะ อันนี้จะไม่เยอะนะฮะ สัญญาว่าจะไม่เยอะเนาะ อย่างแรกก่อนที่จะมาเริ่มต้นตอมอยากให้เห็นกราฟนี้ กราฟนี้คือเส้นที่บอกอายุปัจจุบัน อายุเกษียณ อายุไข ซึ่งแต่ละคนนะครับ จุดเริ่มต้นไม่เท่ากัน จุดหมายปลายทางเนี่ย มันก็อาจจะกำหนดเองไม่ได้จริงป่ะ เราสูญเสียด้วยอุบัติเหตุด้วยโรคร้ายด้วยโรคทั่วๆไปเราไม่รู้นะครับ แต่ตอมขอยกตัวอย่างที่อายุ สามสิบถึงเก้าสิบ ก่อน ทีนี้ตอนอายุเกษียณเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ ก็เหมือนกันด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีกราฟนี้เป็นของตัวเองนะ มีสามเลขที่จำเป็นมากๆเลย อันแรกครับ อายุปัจจุบัน อันที่สอง อายุที่จะเกษียณ แล้วก็อันที่สาม อายุไขนั่นเอง เอ่อ ช่วงเวลาของการหาเงินจะเป็นช่วงเวลาของปัจจุบันจนถึงวันเกษียณ แล้วช่วงเวลาใช้เงินจะเป็นช่วงเกษียณจนถึงอายุไข อันนี้เอาแบบเบสิกแน่นอนครับทุกคนไม่ได้ไม่ได้ทำงานหาเงินได้แค่ช่วงก่อนเกษียณเนาะเพราะจริงๆเราสามารถหาเงินสร้างรายได้หรือสร้างมูลค่าได้ตอนตอนเราเกษียณก็สร้างได้นะเช่นอะไรบ้างเช่นปันผลธุรกิจแบบขายของออนไลน์นะครับทำ YouTube เขียนหนังสือมันยังมีรายได้อยู่แต่ผมขอเอาแบบง่ายๆให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปวางแผนของตัวเองได้แบบไม่ต้องคิดเยอะเนาะเอาเป็นแบบ blueprint อันแรกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปลง detail นะครับโอเคทีนี้ถามว่าเอาไอ้เส้นนี้มาให้ดูทำไมเพราะมันมีอย่างนี้ครับเส้นนี้มันสำคัญตรงที่ ถ้าเกิดวันนี้อายุเกษียณของเราเนี่ยมันเร็วนะสมมติว่าอยากเกษียณน่ะ ตอนอายุห้าสิบแล้วกันเนาะคนนี้เขามีเวลาหาเงินก็คืออายุ สามสิบถึงห้าสิบ เขามีเวลาแค่ยี่สิบปีแต่เวลาใช้เงินเขาอะต้องสี่สิบปีแปลว่าหาเงินน้อยเวลาน้อยแต่ใช้เงินเนี่ยมีเวลาใช้เงินเยอะก็อาจจะยากหน่อยในการที่ต้องเตรียมเงินเกษียณหรืออีกคนนึงบอกว่าเอ่อขอหกสิบเนี่ยแหละเอาแบบ simple นะครับมันก็กลายเป็นหาเงินสามสิบใช้เงินสามสิบมันก็ดูสมดุลดีถ้าคิดกันตรงๆก็คืออยากใช้เงินเดือนละหมื่นก็ต้องเก็บเงินเดือนละหมื่นนะแต่ถ้าเกิดใครเลิกเกษียณเร็วมันอาจจะต้องเก็บมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองอันนี้เอามาเพื่อให้ตัวเองแต่ละคนเนี่ยรู้เนาะว่าเราอ่ะอยากเกษียณเร็วอ่ะเราต้องเตรียมตัวในเรื่องของการหาเงินให้ดีด้วยอ่ะโอเคงั้นเรามีสี่เรื่องจริงๆคลิปวิดีโอนี้เคยทำไปแล้วเนาะถ้าเกิดใครไปย้อนดูเกษียณด้วยตัวเองหน้าเดียวจบก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ตอม shortcut มาให้เพื่อหลายๆคนเนี่ยจะได้เอาไปเริ่มต้นหยอดตัวเลขได้ เราจะแบ่งการใช้เงินนะครับหลังเกษียณนะด้วยสี่เรื่องหลักๆแล้วกันเป็นสี่เรื่องที่ตอมว่าทุกคนมีอันที่หนึ่งเลยคือเรื่องของค่ากินค่ากินเนี่ยเอ่อเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้แต่เราเนี่ยลดปริมาณเพิ่มปริมาณจำนวนมื้อจำนวน จำนวนเงินที่ใช้ต่อมื้อได้นะครับตัวอย่างกินนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นเวลา ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าปีนะนี่คือตัวอย่างเนาะซึ่งคนนี้เขาก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยคือบาทนะครับคูณกับสามคือกินสามมื้อคูณสามร้อยหกสิบห้าวันคือจำนวนมื้อต่อปีแล้วก็คูณยี่สิบห้าปีเรื่องที่น่าตกใจมากที่สุดคือการที่เรามีค่ากินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยจำนวนยี่สิบห้าปีใช้เงินถึงสี่ล้านหนึ่ง มันเยอะมากนะเอาจริงๆถ้าเราไม่เตรียมวันนี้แม้กระทั่งค่ากินเรายังลำบากเลยเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งค่ากินนะครับตัวเลขที่เราไปปรับเปลี่ยนได้คือกินกี่มื้อกินต่อมื้อเนี่ยกี่บาทแล้วก็จะกินกี่ปีนะครับมันก็อยู่ที่จำนวนอายุเกษียณของเราเนาะว่าว่ากี่ปีนั่นเอง ประเด็นที่สองครับคือเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ยผมว่าทางเลือกอ่ะหลักๆมีอยู่สามทางหนึ่งใช้สิทธิ์ของภาครัฐหรือใช้สิทธิ์ถ้าเกิดใครที่ยังทำงานประจำ หลังเกษียณยังมีงานประจำอยู่เนาะบางคนเขาก็มีแบบเป็นกรรมการเป็นนู่นนี่นั่นแล้วเขายังมีสวัสดิการคุณก็ใช้ได้ อ่ะเอาง่ายๆมันคือประกันสังคมกับสามสิบบาทและสวัสดิการอื่นๆนะครับกลุ่มนี้ เอ่อเราจ่ายไม่แพงอ่าเราจ่ายเงินไม่ค่อยแพงแต่ส่วนต่างอาจจะมีถามว่าส่วนต่างมาจากไหนยาบางตัวไม่ได้อยู่ใน สิทธิ์ที่เราใช้ได้การรักษาบางอย่างไม่ได้อยู่ในสิทธิ์นะครับมันต้องไปจ่ายเพิ่มเองมันก็ต้องไปทำรายละเอียดตรงนี้ว่าแต่ละรายการของเราเนี่ยมีอะไรที่เราต้องเตรียมเงินไปบ้างใช้ประกันสุขภาพของตัวเองอันนี้อาจจะดีที่สุดในมุมของวงเงินเพราะมันมีวงเงินเป็นหลักล้านล้านหรือสิบล้านร้อยล้านนะครับแต่คุณต้องเตรียมเบี้ยประกันซึ่งตอนอายุแบบหลังเกษียณน่ะหกสิบจนถึงร้อยนึงอ่ะโอ้โหเบี้ยประกันมันค่อนข้างสูงคุณก็ต้องเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับต้องไปดูเนาะว่าประกันที่เราซื้อไว้เบี้ยประกันรวมเท่าไหร่ อันที่สามครับจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช้สิทธิ์ใดๆไม่ใช้ประกันอันนี้คุณต้องเตรียมเงินแบบ infinity เลยอะเพราะคุณไม่รู้ว่าโลกมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอุบัติเหตุจะมีไหมหรือจะแจ็คพอตเจอโรคร้ายแรงหรือเจออะไรคุณก็ต้องเตรียมเงินไว้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันต้อง balance กันนะครับบางคนบอกว่าใช้ข้อหนึ่งข้อสองผสมกันคือหรือบางคนก็บอกอยากจะไปแพทย์แผนจีนอื่นๆที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในการรักษาที่ประกันคุ้มครองเนี่ยคุณก็จ่ายเองก็เป็นการผสมกันนะครับลองลองดูไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วยอันที่สามครับมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะคือไลฟ์สไตล์แน่นอนครับการเกษียณของคนเราเนี่ยเราเกษียณเพื่อเราอยากใช้ชีวิตและจริงๆเงินก้อนนี้ถือว่าเป็นเงินก้อนที่ใหญ่มากๆและถ้าคนมีเป้าหมายมีความฝันเนี่ยผมเชื่อว่าก้อนนี้มหาศาลมากเลยผมแบ่งเป็นก้อนหลักๆคือค่ากินค่าอยู่เนี่ยรวมกันเลยนะค่าเช่าบ้านนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตใดๆเนี่ยขอรวมเลยค่าเดินทางค่าน้ำมันรถเนี่ยขอรวมไปเลยคุณลองคิดดูว่าเดือนหนึ่งคุณใช้เท่าไหร่ถ้าเราไปอยู่บ้านต่างจังหวัดแล้วเราไม่ต้องเดินทางเยอะมันอาจจะถูกเนาะถ้ายังอยู่กรุงเทพเดินทางรถไฟฟ้าขับรถใช้เงินใช้อะไรเท่าไหร่ลองคิดก้อนนี้ดูก้อนนี้ไม่มีไม่ได้ก้อนนี้คือก้อนสำคัญแต่อันที่สองคือไลฟ์สไตล์ที่เราอยากใช้ครับท่องเที่ยวช้อปปิ้งหรือจะไปทำกิจกรรมอีเวนต์อะไรใดๆก็ตามตรงนั้นถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ทั้งหมดละอันนี้คุณก็ต้องกำหนดเองว่าแล้วจะไปเที่ยวปีละกี่ครั้งในประเทศกี่ครั้งต่างประเทศกี่ครั้งจะไปทำอีเวนต์อะไรจะไปแบบสมัครสมาชิกอยู่ในกลุ่มไหนจะจ่ายเงินเพื่อตัวเองอะไรอันนี้เราต้องเป็นคนกำหนดนะรวมถึงมื้ออาหารที่เป็นมื้อพิเศษด้วยเพราะว่าไอ้ตอนแรกที่เราคิดค่ากินเนี่ยเราคิดเฉพาะค่ากินที่จำเป็นแต่ตอนนี้มันมีค่ากินที่เราอยากกินเพิ่มเข้ามาเพราะมันเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะครับก้อนนี้ถือว่าใหญ่พอสมควรอันที่สี่ครับบางคนนะครับเริ่มผ่อนบ้านตอนอายุสามสิบสมมุตินะแล้วเราเลือกผ่อนไว้สี่สิบปีแล้วเราก็ไม่ได้ทบเลยไม่ได้โปะเลยแปลว่าถ้าคุณตัดสินใจเกษียณตอนอายุห้าสิบ คุณยังมีภาระในการผ่อนชำระบ้านอีกยี่สิบปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาภาระหรืออุปการะตรงนั้นมาใส่ด้วยภาระคือพวกหนี้สินนะครับส่วนอุปการะผมใช้คำว่ามันคือการดูแลครอบครัวหรือคนที่เรารักบางครั้งมันก็ยังมีต้องจ่ายอยู่นะฮะเราก็ต้องประเมินด้วยว่าแล้วเราต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะถ้าสมมติคุณเกษียณตอนอายุห้าสิบ คุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะอายุอยู่ๆประมาณสักแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขายังมีชีวิตอยู่แล้วเราต้องสปอนเซอร์เขาไหมเรายังต้องดูแลเขาอยู่ไหมมันก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยนะครับที่เราเกษียณเขาเกษียณมันใช้เงินทั้งคู่นี่ก็จะเป็นสี่เรื่องนะครับที่จำเป็นต้องคิดและวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องบอกว่าเส้นทางของการเก็บเงินเกษียณเนี่ยหลักๆมันก็มีอยู่แค่สองเรื่องแหละคือออมกับลงทุนนะครับออมเงินเนี่ยก็ปลอดภัยนะฮะอาจจะรู้สึกว่าแบบ safe safe นะฮะแต่ถ้าเกิดการลงทุนเนี่ยเราก็คาดหวังผลตอบแทนเนาะตอนมีหนึ่งอันที่อาจจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับว่ามันมันน่าสนใจสำหรับไอเดียของของการวางแผนการเงินแล้วกัน Sailboat Horizons นะครับจากคุณเวฟชาวซึ่งเป็น ซี เอฟ พี อยู่ที่ต่างประเทศเนาะตอมได้มีโอกาสไปเรียนมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออวิธีคิดของเขาในการดีไซน์ภาพนี้มันมันดีเนาะแล้วตอมก็เอามาแปลงนะครับตามความเข้าใจเราก็ไป research เพิ่มเติมอย่างแรกเลยเขาบอกว่าถ้าเปรียบเสมือนเรือเนี่ยตัวใบเรือคือการลงทุนส่วนตัวเรือเนี่ยคือการออมเงินอ่ามันก็คือเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะออมกับลงทุนนะครับทีนี้ออมกับลงทุนมันยังไงเขาบอกว่าถ้าตัวเรือเนี่ยมันการออมเนี่ยมันเยอะมากๆส่วนการลงทุนมันเล็กนิดเดียวนะครับมันเนี่ย ไปได้ไหมไปได้ stable ไหมปลอดภัยมั่นคงไหมผมว่าได้แต่ถามว่าไปได้เร็วไหมคงไม่ใช่ มีเหตุฉุกเฉินมาอยากจะต้องขยับตัวอาจจะช้าเกินไปนะครับตอมเลยบอกว่าตอมไปดูข้อมูลมาอ่ะนี่คือ best practice ของยุค แปดสิบ ที่เขาจะวางแผนด้วยการออมเงินเยอะๆเพราะมันรู้สึกมั่นคงปลอดภัย เรามาดูกันต่อครับภาพที่สองการออมเงินหรือตัวเรือเนี่ยมันเล็กมากๆเลยแต่ทุกคนเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการลงทุนลงทุนเยอะมากๆสิ่งนี้ถ้าลมดีๆอากาศดีๆตอมว่ามันไปได้เร็วมากๆแต่ถ้าเกิดพายุเข้าเรือลำนี้คงล่มเป็นเรือแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือยุคของปี เก้าสิบ ที่เป็นยุคที่แบบเทคโนโลยีเข้าอะไรเข้านะครับคนก็แห่ไปลงทุนกันค่อนข้างเยอะ พอผ่านมาอีกนิดหนึ่งครับยุค Millennial ปี สองพัน แล้วทุกคนเข้าใจเรื่องของการวางแผนการเงินมากขึ้นเลยพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการออมกับการลงทุนแต่คำว่าสมดุลไม่ได้แปลว่าต้องเท่ากันแต่มันต้องแปลว่าเรารับความเสี่ยงได้เรายังรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยนะครับ ถัดมาครับเราก็มาเลยดูเส้นนี้ว่าทำไมสุดท้ายแล้วมันต้องมั่นคงปลอดภัยและหาความสมดุลนะครับสมมุตินะคนนี้เกษียณแล้วใช้เงินตอนปีที่อายุ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม และ หกสิบสี่ สมมุติครับภาพที่หนึ่งเป็นแบบนี้ เงินที่เข้าในกระเป๋าปีที่อายุ หกสิบเอ็ด สองร้อย บาท หกสิบสอง เป็นศูนย์ หกสิบสาม ติดลบหนึ่งร้อยครับและ หกสิบสี่ บวกหนึ่งร้อย ถ้าเราซัมออกมาเนี่ยสี่ปีมันได้สองร้อยบาท กับอีกภาพหนึ่งครับคนคนนี้ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ได้รับเงินน้อยหน่อยแต่ได้รับห้าสิบบาททุกปีทุกปีทุกปีค่อนข้างการันตีต้องใช้คำว่าค่อนข้างนะมันอาจจะไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดออกมาเนี่ยสองคนนี้ได้สองร้อยในสี่ปีเท่ากัน แต่เป็นคุณน่ะคุณรู้สึกความรู้สึกมันต่างกันไหมสมมุติมันเป็นเงินในกระเป๋าแล้วกันเนาะสมมุติสองร้อยที่ตอมเขียนเนี่ยคือ สองร้อยเค ได้ไหมมันคือ สองแสน ได้ไหม สองแสน ศูนย์ ลบแสนหนึ่ง สองแสน กับอีกคนหนึ่ง ห้าหมื่น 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 ลองจินตนาการดูว่าคุณว่ามันต่างไหมสำหรับผมมันต่างครับเพราะข้างบนเนี่ยอาจจะอยู่ในเรื่องของการที่เราใช้ทรัพย์สินเพื่อสร้างความมั่งคั่งแต่ข้างล่างเราเลือกทรัพย์สินเพื่อสร้างความมั่นคงมันแตกต่างกันข้างล่างมักจะอยู่ในโซนของการออมหรือการลงทุนที่เสี่ยงต่ำส่วนข้างบนคือการลงทุนที่เสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นตอนปิดจบด้วยภาพนี้คือวางแผนการเงินอย่างไรอันนี้วันนี้เราพูดกันเนี่ยอาจจะอยู่ในประเด็นของด้านขวาสุดคือเรื่องของการวางแผนเกษียณมันมี list ของสินค้าการเงินที่เราสามารถเนี่ยเอามาใช้ในการวางแผนได้ซึ่งตอมก็แบ่งให้ด้วยเนาะว่าการออมเพื่อความมั่นคงมันมีอะไรบ้าง ไฮไลท์สีเหลืองคือเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยส่วนถ้าเกิดเป็นการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งมันก็มีกลุ่มกองทุนรวมนะครับที่สามารถที่จะเอามาลดหย่อนภาษีได้เพราะนั้นคุณต้อง balance ถ้าอยากได้ความมั่นคงเนี่ยการเก็บเงินสลากทอมออมสินธกสนะครับสลากต่างๆเนาะ ประกันสะสมทรัพย์เวลาส่วนใหญ่จะได้เป็นเงินก้อนประกันบำนาญส่วนใหญ่จะได้เป็นรายปีรายงวดนะครับหรือกองทุนรวมพวกตราสารหนี้กองทุนรวมผสมเนี่ยที่มีความเสี่ยงไม่เยอะมากเนี่ยคุณใช้เพื่อการออมเพื่อความมั่นคงได้ เอ่อและอีกอันหนึ่งคือมั่งคั่งอันนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ถ้าลดหย่อนภาษีได้ด้วยเนี่ยจะเป็นกลุ่มกองทุนรวมที่เป็น กองทุนรวมหุ้นนะครับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ทองคำหรือพวกไทย อี เอส จี อาร์ เอ็ม เอฟ ที่มีความเสี่ยงสูงหน่อยนะครับก็จะได้ผลตอบแทนที่มีโอกาสที่ได้รับเยอะแต่ก็มีความเสี่ยงด้วยนะครับมีเงื่อนไขทางภาษีอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็เป็นกลุ่มที่ลดหย่อนไม่ได้แต่ว่ามันเหมาะสมนะฮะก็คืออย่างเช่นพวกหุ้นนะฮะบางคนอาจจะชอบคริปโตเคอเรนซีส่วนตัวต่อมาจะไม่ได้ใช้มันเพื่อแผนเกษียณเนาะ การทำธุรกิจก็ยังถือว่าเป็นการสร้างเพื่อความมั่งคั่งนะครับคุณอาจจะทำธุรกิจแล้วก็การลงทุนในทองคำหรือสินทรัพย์มีค่าอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตอมอยากจะบอกกับทุกคนแบบนี้ว่าการวางแผนเกษียณเนี่ยอย่าเพิ่งไปเอาตัวเลขอะไรเยอะแยะอย่าเพิ่งไปเอาหลักสูตรวิธีการอะไรที่มันวุ่นวายไม่ต้องไปคิดเงินเฟ้อไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเพราะเชื่อดิลองทำไอ้สี่ช่องเมื่อกี้ที่ตอมให้ทำนะตัวเลขมันเยอะพอจนเราอะหวั่นไหวละว่าเราอะเกษียณตามอายุที่เราอยากได้ได้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เริ่มต้นนะครับ
ค่ะคือเป็นคลิปดีๆนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ เรียกได้ว่าพอฟังแล้วก็มีการเปรียบเทียบค่ะคุณผู้ฟังเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับใคร ที่นะคะเตรียมวางแผนทางการเงินนะคะ ก่อนเกษียณ ซึ่งก็จะเห็นว่าเริ่มกันเนี่ยตั้งแต่อายุยังน้อยเลย สามสิบ เนาะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องวางแผนกันในช่วงวัย ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด จนถึง หกสิบ นั่นเองก็ขอบคุณค่ะ คลิปดีๆนะคะ จากไดอารี่การเงินและธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ